สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงตัววิตามินซีของ เดอร์มีดี วิตซี พลัส เซรั่มนะคะ จุดเริ่มต้นที่เริ่มใช้วิตามินซีเนื่องจากว่าอายุมากขึ้น พออายุมากขึ้นมันก็จะมีฝ้ามีกระ เลยคิดว่าทำยังไงฝ้ากระจะได้จางลงเห็นคุณหมอหลายๆท่านแนะนำให้ใช้วิตามินซีอะค่ะ เลยลองซื้อมาใช้ดู ตัวนี้เขาจะมีลักษณะเป็นเนื้อเซรั่มไม่มีสีไม่มีกลิ่น เมื่อทาลงผิวไปแล้วซึมเข้าผิวง่าย ให้ความชุ่มชื่นกับผิวพอประมาณนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าใสขึ้นกระจ่างใสขึ้น ฝ้ากระไม่ได้หายไปนะคะ แค่แบบว่าจางลงเล็กน้อย แต่ว่าทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วไม่เป็นสิวนะคะ แนะนำให้ใช้ตอนกลางวัน เมื่อทา ทาเสร็จแล้วให้ทากันแดดตามนะคะ อยู่ที่ สิบห้า มิลลิลิตร ราคาแล้วแต่นะคะ บางครั้งมีโปรโมชั่นก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้ซื้อได้ที่วสันต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ